นี่ก็จะเป็นอีกครั้งนะครับ แล้วก็คงไม่ใช่ครั้งสุดท้ายแน่ๆนะครับที่ damage ของเรื่อง DEI หรือว่าการพยายามที่จะผลักดันนโยบายทางการเมืองเข้ามาในวิดีโอเกมเนี่ยได้ทำลายสตูดิโอเกมชั้นนำที่สร้างผลงานดีๆในอดีตมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Star Wars Knights of the Old Republic นะครับ Mass Effect Series และ Dragon Age Series ดังคำที่ว่าทำดีร้อยครั้งไม่เท่าทำพลาดครั้งเดียว วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง BioWare และอนาคตอันมืดมนของพวกเขานะครับเหมือนเดิมนะครับตามธรรมเนียมเรื่องราวที่เพื่อนได้รับชมรับฟังหลังจากนี้ถือซะว่าเป็นเรื่องเล่าจากคนใจหยาบคนหนึ่งนะครับก็ถือซะว่าฟังเพลินๆนะครับในระหว่างที่ทุกคนกำลังขับรถกลับบ้านกำลังรถติดนะหรือว่าไม่มีอะไรทำกำลังนั่งว่างๆอยู่ที่บ้านทานข้าวหรืออะไรใดๆก็ตามนะครับขอให้ทุกคนเพลิดเพลินกับเนื้อหาที่ผมกำลังจะนำเสนอแล้วก็ enjoy กับเรื่องราวนี้นะครับผมแล้วเราเข้าสู่เนื้อหากันเลยครับผม ต้องขออธิบายต่อกันนิดนึงนะเพื่อนๆคำที่ผมพูดเมื่อกี้ว่าทำดีร้อยครั้งไม่เท่าทำพลาดครั้งเดียวเนี่ยจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้เป็นแฟกต์ซะทีเดียวนะถ้าพูดในแง่ของการที่เราทำดีกับคนนู้นคนนี้ทำตัวเป็นคนดีอะไรก็ตามเนี่ยแล้วก็อาจจะเกิดผิดพลาดอะไรบางอย่างนะถ้าตามกฎหมายมันก็ต้องผิดนั่นแหละแต่ว่าถ้าในมุมมองผู้คนถ้ามันไม่ได้มากมายแล้วก็รวมกับสิ่งเดิมๆที่เราดีมาอะไรเงี้ยจริงๆมันก็บางเรื่องก็ให้อภัยได้บางเรื่องก็ให้อภัยไม่ได้ก็ว่ากันไปถูกไหม แต่ถ้าในแง่ของการทำงานนะเพื่อนๆนี่ผมย้ำเลยนะไม่ว่าคุณจะเป็นนักธุรกิจคุณจะทำงานประจำหรืออะไรก็ตามบางทีเนี่ย เราทำงานมาดีเป็นร้อยเป็นพันครั้งเราทำพลาดบางอย่างที่มันรับไม่ได้หรือว่ามันมีผลกระทบมากกับผลงานและตัวงานหรือแม้แต่ผลกำไรภาพรวมของบริษัทเนี่ยแน่นอนว่าเขาให้อภัยเราไม่ได้แน่ๆนะครับ เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพื่อนๆมันเหมือนกับสิ่งที่เราทำดีในแง่ของการทำงานในแง่ของการที่เราทำธุรกิจอะไรก็ตามเนี่ย ฝั่งที่ได้รับก็คือลูกค้าหรือผู้ที่รับบริการจากเราเนี่ยเขาเข้าใจว่าความดีหรือสิ่งดีๆที่เรามอบให้มันคือมาตรฐานเว้ย ดังนั้นคุณทำดีมันเท่ากับเสมอตัวหรือมาตรฐานที่คุณควรจะทำให้อยู่แล้วแลกมากับชื่อเสียงเงินทองรายได้ถูกไหม แต่แน่นอนพอวันที่คุณพลาดครั้งหนึ่งเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เด่นชัดขึ้นมาซึ่งเรื่องนี้ต้องทำความเข้าใจนะว่ามันเป็นเรื่องปกติเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องไปแบบรู้สึกโอ้โหน้อยอกน้อยใจหรืออะไรนะสำหรับใครที่ทำงานนะและแน่นอนเรื่องราวที่เราจะพูดถึงในวันนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่เกี่ยวข้องกับ BioWare นะครับ BioWare เนี่ยเขาประสบความสำเร็จมาเยอะแยะใช่ไหมอย่างที่ผมเกริ่นให้ฟังแล้วก็ครั้งที่เขาทำพลาดครั้งนี้แน่นอนมันก็ไม่ใช่เกมอะไรอื่นนะนอกจาก Dragon Age The Veilguard ดังนั้นวันนี้ BioWare เนี่ยเกิดผลกระทบครั้งใหญ่มากๆเกี่ยวกับเกม RPG เกมนี้นะครับจนถึงขั้นที่ Director ของเขาจะต้องลาออกนั่นคือคุณ Corinne Busche นั่นเองนะครับผมซึ่งจริงๆผมเคยนำเสนอเรื่องนี้ไปในคลิปวิดีโอหนึ่งแล้วเนาะที่เขาเป็น เดิมเขาเป็นคนทำงานที่อยู่ใน The Sim แล้วก็ได้มาปรับเปลี่ยนโยกย้ายมาทำเป็น Director Dragon Age เลยอ่ะซึ่งเหมือนเดิมเขาจะไม่ได้มีประสบการณ์ RPG อะไรมากด้วย แต่แค่แบบมีความฝันความชอบอะไรแบบนี้อาจจะเคยเล่นเกมมาเยอะอะแล้วก็มีโอกาสได้มารับหน้าที่ ดูแล Dragon Age The Veilguard แล้วก็ปรับเปลี่ยนทุกอย่างเป็น Dragon Age The Veilguard แบบที่เพื่อนๆเห็นกันนะครับ ซึ่งวันที่มันประกาศมาแรกๆอะดราม่าเยอะมาก แล้วทุกคนก็ว่ากันถูกปะ แล้วก็ทุกคนก็ยังเรียกว่ามีสองฝั่ง ฝั่งหนึ่งก็รอดูก่อนนะให้โอกาสเขาอะไรเงี้ยซึ่งผมเห็นด้วยนะให้โอกาสกันได้อะไรเงี้ยหรือใครจะรู้สึกว่า เฮ้ยไม่โอเคเลยว่ะกลิ่นมันไม่ดีนะแล้วก็ไม่สนับสนุนก็เป็นสิทธิ์ของเขาอีกเหมือนกัน เพราะว่ามันเงินใครเงินมัน แต่ทีนี้พอวันที่มันออกมาวางขายแล้ว แรกๆยังมีคนพูดอยู่เลยนะว่า go woke ไม่ broke แล้วสินะอะไรเงี้ยซึ่งมันยังเร็วไปที่จะตัดสินถูกไหม ปัจจุบันนี้ได้ confirm ที่เรียบร้อยแล้วว่าเกมไม่ประสบความสำเร็จนะเพื่อนๆและนั่นก็นำพามาจนถึงจุดที่ต้องลาออกของ director คุณ Corinne นะครับเพราะฉะนั้นนะครับคุณ Corinne Busche นะครับผู้กำกับเกม Dragon Age The Veilguard ได้ลาออกจาก BioWare การลาออกครั้งนี้เกิดขึ้นท่ามกลางรายงานที่น่าวิตกเกี่ยวกับอนาคตของสตูดิโอตามแหล่งข่าวต่างๆ รวมถึงทางช่อง Smash JT และพี่กรอมของเรานะครับได้แชร์ข้อมูลนะครับว่าสตูดิโอเรือธงของ BioWare อย่าง Edmonton อาจจะต้องปิดตัวลงเร็วที่สุดคือภายในเดือนหน้า นี่ถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญสำหรับสตูดิโอที่ได้รับการยกย่องแล้วก็เรียกว่าเขาเก่งมาตลอดในการทำเกม RPG ของ BioWare ตลอดประวัติศาสตร์ที่สร้างสตูดิโอนี้มานะ จริงๆเขามีอีกสตูดิโอหนึ่งคือBioWare Austin นะครับแต่ว่า BioWare Austin เนี่ยเขาก็จะเหมือนเป็นน่าจะเป็นเหมือนแบบเบอร์รองอ่ะพอมีงานให้ช่วยก็จะเป็น Austin เป็นคนทำงานเสริมช่วยนะ ประวัติที่ผ่านมา Austin ก็มีการพัฒนาช่วยเหลือในเรื่องของ Star Wars The Old Republic เหมือนกันนะครับผมก็คือเหมือนรับงานต่อมาจากทาง Edmonton นะครับแล้วต่อมาเนี่ยไอ้ BioWare Austin ก็ เขาก็ได้งานเป็นเกม IP ใหม่ชื่อ Shadow Realm นะแล้วก็ถูกระงับไปก็คือทำไม่สำเร็จอ่ะเสร็จแล้วก็เหมือนจะได้มามีผลงานที่ร่วมผลิต Dragon Age Inquisition ด้วยนะครับ แล้วก็ The Old Republic ต่อเนื่องมาคือช่วยเหลือกันอะจากบริษัทจากตัว Edmonton ที่เป็นตัวหลักนะ เพราะว่า BioWare Edmonton เนี่ยมันอยู่ที่แคนาดานะครับ ซึ่งก็เป็น เหมือนน่าจะเป็นจุดสตูดิโอหลักของเขานะครับ แล้วก็จะส่งงานให้ทางออสตินช่วยเหลือบ้างเนี่ย แต่วันนี้เนี่ยที่มันเป็นปัญหาเนี่ยมันคือ ที่ Edmonton BioWare นะ ก็คือตัวศัตรูหลักของเขาเลย คุ้นๆไหมเพื่อนๆ จริงๆ มันก็เหมือนเหตุการณ์เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่านะ ไม่ว่าจะเป็นอย่างของตอนโซนี่ใช่ไหม โซนี่ก็ไล่ปิดมาเรื่อยๆ คือใครทำตอนนี้เนี่ยมันเป็นเศษซากของสตูดิโอเยอะมากนะ แล้วก็ผู้พัฒนาก็ถ้าไม่ตกงานก็ต้องแบบย้ายถิ่นฐานย้ายสตูดิโอหนีกันไปทำงานที่อื่นนะด้วยชื่อเสียงที่ไม่ดีอ่ะของเกม แล้วก็บางทีเขาอาจจะไม่ได้เป็นคนผิดอ่ะแบบที่ ผมพูดบ่อยๆว่าบางทีมันเป็นคนมีอำนาจที่หยิบรับนโยบายเหล่านี้มาแล้วต้องการจะยัดเข้าไปในเกมอ่ะ พอสั่งให้ทำปุ๊บพอเกมเจ๊งอ่ะทีมงานเหล่านี้เขาก็ได้ชื่อว่าเป็นส่วนหนึ่งของเกมที่ล้มเหลวนึกออกไหมทีนี้เดี๋ยวเรามาดูผลงานของ BioWare Edmonton กันสักนิดนึงนะว่าเขาเคยผ่านเกมอะไรมาบ้าง ซึ่งแน่นอนเพื่อนๆก็คงจะต้องรู้จักแน่ๆ เพราะว่ามันคือซีรีส์หลักๆเยอะต่างๆเนี่ยของ BioWare เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Baldur's Gate Series ภาค 1 ภาค 2 นะ แล้วก็ Neverwinter Night Star Wars Knights of the Old Republic ปี 2003 Jade Empire Mass Effect Series ภาค 1 ภาค 2 ภาค 3 นะครับ แล้วก็ Dragon Age Series เป็น Origin ภาค 2 Inquisition แล้วก็ The Veilguard นะครับ ก็ทำที่นี่ทั้งหมดนะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือ Anthem Anthem ก็เป็นของ Edmonton นะครับ ผลงานเหล่านี้แสดงให้เห็นถึงความสามารถของ BioWare Edmonton ในการสร้างเกมที่มีเนื้อเรื่องลึกซึ้งและประสบการณ์การเล่นที่หลากหลายโดยเฉพาะในแนว RPG ที่พวกเขาเชี่ยวชาญ แต่หลังจากนี้อาจจะไม่มีพวกเขาอีกแล้วนะครับ ซึ่งมีโอกาสสูงมากที่จะปิดตัวอย่างรวดเร็วภายในเวลาไม่กี่เดือนนี้เพื่อนๆ ทีนี้เนี่ยเรื่องของการลาออกของ director ท่านนี้เนี่ยเขาก็มีเรียกว่าไม่มีการประกาศอย่างเด่นชัด แต่ว่าเขาบอกเขาลาออก แต่บางคนก็มองว่าจริงๆ แล้วอาจจะเป็นการเรียกว่าบีบให้ออกโดยลาออก เพราะว่าผลงานไม่ดีนะครับ เดี๋ยวผมจะอ่านจดหมายการลาออกให้ฟัง ซึ่งก็เป็นพี่กรอมนะเขาไปหามาแล้วก็มาโพสต์ให้ทุกคนดูใน X นะครับ ก็ผมก็น่าคิดว่าน่าจะของจริงนะอาจจะไม่รู้ของเอาไปว่าของจริงไม่จริงไม่รู้อะเดี๋ยวทุกคนลองอ่านดูแล้วกันแต่ก็มีภาพประกอบให้ คุณคอลิเน่เนี่ยเขาบอกว่า ยากที่จะเชื่อว่าฉันกำลังจะเขียนคำพูดเหล่านี้ แต่ฉันจะพูดมันออกไป ถึงเวลาแล้วที่ฉันจะต้องบอกลา วันนี้เป็นวันสุดท้ายของฉันที่ BioWare และ EA หลังจากไตร่ตรองมาอย่างยาวนาน ฉันตัดสินใจที่จะแสวงหาความท้าทายใหม่ และโปรเจกต์ใหม่ ทำในสิ่งที่ฉันรักมากที่สุด นั่นก็คือการสร้างเกม RPG มันไม่ใช่การตัดสินใจที่ง่ายเลย เพราะฉันหมายความตามนั้นจริงๆ เมื่อฉันบอกว่าฉันรัก BioWare และทีมงาน Dragon Age แค่ไหน และสิ่งที่เราทุกคนประสบความสำเร็จร่วมกัน ช่วงเวลาที่ฉันอยู่กับผู้คุณทุกคนเป็นช่วงเวลาที่วิเศษที่สุด ในการทำงานในสายอาชีพของฉัน ฉันอยากจะแสดงความขอบคุณเป็นการส่วนตัวต่อพวกคุณทุกคนสำหรับความไว้วางใจมิตรภาพ และสำหรับหลาย ๆ วิธีที่พวกคุณสร้างแรงบันดาลใจให้ฉัน และช่วยให้ฉันเติบโตขึ้น ฉันตั้งตารอที่จะได้เห็นพวกคุณสร้างและประสบความสำเร็จอันยอดเยี่ยมต่อไป ในฐานะแฟน ๆ และฉันจะคอยเอาใจช่วยพวกคุณ ฉันมีคำแนะนำที่จะมอบให้ทุกๆ คน เราต่างรู้ดีว่าการสร้างเกมนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย นั่นเป็นเหตุผลหนึ่งที่เราจะต้องทำมัน และการสร้างเกมยังเกี่ยวข้องกับผู้คนและการพึ่งพาซึ่งกันและกัน ดังนั้นควรใช้เวลาเพื่อเฉลิมฉลองชัยชนะ และให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ความท้าทายยังรอคอยอยู่เสมอ แม้ว่านั่นจะเป็นช่วงเวลาอันสั้น แล้วเราจะได้พบกัน Corinne Busche นี่ก็เป็นจดหมายบอกลา จดหมายลาออก อย่างนี้ต้องลาออก <laughs> bye bye นะจ๊ะ BioWare ก็มาเรียกว่า ถามว่าบางคนก็อาจจะคิดตามนะว่าก็มันก็ดูแบบก็ปกตินะก็เกมเสียไปเกมนึงก็ลาออกคืออธิบายให้ฟังอย่างนี้ การที่ยุคปัจจุบันน่ะเกมหนึ่งเกมเจ๊งเนี่ย damage มันเยอะมากนะเพื่อนๆมันรุนแรงมากมูลค่ามันเป็นแบบมันเป็นหลักพันล้านบาท ในการที่เจ๊งไปหนึ่งเกมคุณนึกภาพดูนะอย่างเอาแค่ซีรีส์ Dragon Age ใช่ไหม สมัยก่อนน่ะเกม มันขายไม่ได้เยอะขนาดนี้ราคาไม่ได้ขนาดนี้นะอย่าง Dragon Age สมัยแรกๆขายได้ล้านก๊อปปี้2ล้านก๊อปปี้3ล้านก๊อปปี้เนี่ยคือประสบความสำเร็จมากแล้วถูกป่ะปัจจุบันเนี่ยเขาคุยกันที่หลัก10ล้านเพราะว่าเหมือนประชากรมันเยอะขึ้น sizing ของลูกค้ามันเหมือนกว้างขึ้นแล้วก็ ต้นทุนราคาเนี่ยมันสูงขึ้น คนเข้าถึงเทคโนโลยีการเล่นเกมมากขึ้น ยุคสมัยก่อนผมจำได้ว่าเคยเปิดดู Origin เนี่ยภาคที่ประสบความสำเร็จมากๆหรือ Inscryption เองที่ได้ Game of the Year เนี่ย คือมันน่าจะแบบประมาณ3ล้านมั้งจำไม่ผิดอะแต่ถ้าจำไม่ผิดนะแต่ไม่เกิน5ล้านนี่คือประสบความสำเร็จมากแล้วนึกออกไหมด้วยสเกลของต้นทุนที่ไม่ได้มากเท่าปัจจุบัน แต่ปัจจุบันเนี่ย ต้นทุนมันสูงมากเพราะว่าเทคโนโลยีมันก็สูงขึ้นลูกค้าก็ต้องการมากขึ้นภาพสวยขึ้นอะไรดีขึ้น การขายก็ต้องจำเป็นต้องมากขึ้นความหมายคือถ้าเกมยุคปัจจุบันนี้ที่ลงทุนสูง Triple A 4A อะไรก็ตามแล้วแม่งเจ๊งเนี่ยมันหมายความว่ามันลากกำไรตั้งแต่ภาคเก่าๆ5ปี10ปีย้อนกลับไปคุณทำมา2ภาคภาค1ภาค2ภาค3กำไรเนี่ยเอามาเททิ้งภาคล่าสุดแทบจะเกือบหมดนะคิดกันอย่างนี้ได้เลยนะเพื่อนๆนึกออกไหมเวลาที่เกมปัจจุบันเจ๊งมันเลย damage สูงมากถึงขั้นปิดสตูดิโอ director ลาออกบริษัทปิดล้มละลายอะไรแบบเนี้ยเพราะว่า มันคือการสะสมกำไรมาแล้วก็มาสร้างความหมายคือแม่งต้องกำไรไปเรื่อยๆแล้วมันก็จะเป็นขั้นบันไดที่ต้องสูงขึ้นไปเรื่อยๆอ่ะ เกมในอนาคตเกมเดียวเจ๊งเนี่ยบริษัทอาจจะปิดได้เลยอะไรแบบเนี้ยเพราะว่าความเสี่ยงมันสูงขึ้นนะอย่าง Ubisoft เนี่ยมันติดลบมากเพราะว่ามันขาดทุนมาต่อเนื่องแล้วโชคดีแค่เขามีบุญเก่าเยอะเขาก็สะสม ทุนทรัพย์หรือว่ากลุ่มนักลงทุนเอาไว้เยอะ การติดลบมันเลยอยู่ได้นานกว่าคนอื่นนึกออกไหม ดังนั้นในเรื่องแง่ของ Dragon Age The Veilguard เนี่ยประสบความสำเร็จ ไม่เพียงพอหรือว่ายอดขายไม่เป็นไปตามเป้าเนี่ยถึง 85% นะเฮ้ยตัวเลขนี้แม่งอาถรรพ์ว่า 85% นี่เหมือนยอดที่มูลค่าบริษัท Ubisoft ตกเลยนะเฮ้ยตัวเลขนี้มันมีอะไรหรือเปล่านะ 85% นะครับโดยทำยอดขายได้เพียง 1.5 ล้านชุด 1.5 ล้านชุดอย่างที่บอกถ้าเป็นยุคสมัยแบบย้อนไปสัก10 ปี 1.5 ล้านก็อาจจะแบบเจ๊าๆไม่ได้ขาดทุนมากสามารถทำต่อได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ปัจจุบันไม่ใช่แล้วปัจจุบัน 1.5 ล้านนี่คือขาดทุน จุดคุ้มทุนน่ะจุดคุ้มทุนของเกมยุคปัจจุบันในปีที่แล้ว2ปีที่แล้วที่ผมเคยอ่านสกู๊ป เกี่ยวกับเรื่องการเงินการลงทุนเกมอะไรพวกนี้เขาบอกว่ามันต้องแตะ5นะ 5 ล้านถึงจะถือว่าผ่าน ไม่ได้กำไรมากด้วยแต่ว่าไม่เจ๊งเยอะ แล้วก็ พอ ถัวๆกับต้นทุนแล้วก็เหลือพอที่จะโอเคไปต่อได้ จะให้ดีคือต้องเกินแบบ 7 ล้าน 8 ล้าน 10 ล้านชุดเนี่ยคือไฟเขียวนักลงทุนบอก go go ภาคต่อเลย อ้าวหรือจะมีอย่างเช่น คุณอาจจะได้ไม่ถึงแต่ก็ มีชื่อเสียง IP ขายได้ แล้วก็กล่อมนักลงทุนสำเร็จก็อาจจะฝืนทำภาคต่อได้อะไรแบบเนี้ยแต่เขาคุยกันที่ต้อง 5 ล้านโดยเฉลี่ยนะ ค่อยว่ากันว่ารอดเปล่าอะไรแบบเนี้ย แล้ว 1.5 ก็คุณก็คิดเอา ว่ามันจะเป็นยังไง เพราะว่า 1.5 ล้านคุณก็คูณ 60 เข้าไปดิคุณก็จะรู้ว่ามันเสียหายไปกี่เหรียญนะ เพราะว่า Dragon Age เนี่ยจริงๆเขาตั้งเป้าไว้เพื่อนๆรู้ไหมว่าเขาตั้งเป้าไว้เท่าไหร่ เขาตั้งเป้าไว้ 10 ล้านชุดเว้ยนั่นแหละก็ถึง 10 ล้านชุดมันคือเรียกว่า complete เหมือนที่ Black Myth Wukong ทำได้อะพอถึงเปี้ยงปุ๊บแม่งยูนิคอร์นเลยก็คือโอเคไฟเขียว happy กำไรเละเทะอะไรแบบเนี้ยคือต้อง 5 ล้านขึ้นไป แตะ 10 ล้านนี่คือ very good อะไรแบบนี้ ทุกคนก็จะตั้งเป้าไว้ที่ 10 หมดในยุคนี้นะเพราะว่าเขาต้องการจะให้มันถึงนะครับ เหมือนที่ผมบอกไว้เล่าให้ฟังเมื่อกี้ว่าฐานคนเล่นเกมสมัยก่อนกับสมัยนี้ไม่เหมือนกัน สมัยนี้มัน คนเล่นเกมค่อนข้างจะเป็นกลุ่มที่กว้างขึ้น คนใช้เทคโนโลยีหลายคนเข้าถึงวิดีโอเกม แล้วก็เล่นเป็นกิจกรรมแล้วไม่ได้เหมือนแบบกลุ่มเล่นเกม คือไอ้พวกนี้ชอบเล่นเกมพวกนี้ชอบเตะบอลแบ่งกันไม่ใช่ เดี๋ยวนี้คนเตะบอลกลับบ้านไปก็ไปเล่นเกม หรือคนทำงานคนทำอะไรกิจกรรมอื่น ว่างก็เปิดเกมเล่นบางคนไม่มีคอมมี Play 5บางคนไม่มี Play 5ก็มีคอมเล่นติดมากติดน้อย อันนี้แล้วแต่ความชอบและแต่ทุกคนเล่นมากขึ้นเหมือนกับยุคนี้ที่มีอินเทอร์เน็ตเข้ามาเนี่ยตอนที่ ผมก็เห็นตัวเลขประมาณน่าจะ 5 ปีที่แล้วหรืออะไรไม่แน่ใจนะ เป็นตัวเลขที่บอกว่าทั่วโลกเนี่ย มีคนใช้อินเทอร์เน็ตแบบ active หรือว่าอยู่ในโลกออนไลน์อะไรแบบเนี้ยประมาณ 20-40 ล้าน user ในทุกๆแพลตฟอร์ม อาจจะซ้ำกันบ้างถูกปะบางคนอาจจะมี YouTube มี Facebook หรือมีอะไรแล้วมันซ้ำกัน โดยประมาณนะ ปัจจุบันคุณคิดว่าเป็นเท่าไหร่อ่ะมันน่าจะเกือบเป็น100 ล้าน user หรือเปล่า เพราะว่ามันทั่วโลก แล้ว เอาแค่สัก 10-20% ที่เป็นคนที่ชอบเล่นเกมอ่ะซึ่งคนที่เข้าถึงออนไลน์แทบจะทุกคนอ่ะก็สามารถเข้าถึงวิดีโอเกมได้ รู้ข่าววิดีโอเกมได้ แล้วก็อยากลองเล่นบ้าง แล้วการที่ซื้อเครื่องเล่นเกมมาเดี๋ยวนี้มันไม่ได้แพงแล้วอ่ะคือแม่งถูกกว่ามือถืออ่ะถูกกว่าสมาร์ทโฟนอ่ะนะเพราะฉะนั้นก็ทุกคนเข้าถึงได้ เพราะฉะนั้นตัวเลขมันเลยสูงขึ้นตามนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับนักวิจารณ์ชี้เห็นถึงความผิดพลาดจากการสร้างสรรค์ผลงานและการเน้นย้ำหนักไปที่ความหลากหลายเท่าเทียมและการมีส่วนร่วมหรือว่า DEI นั่นเอง จนละเลยรูปแบบการเล่นหลักที่ Dragon Age เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ทำให้เกิดการถกเถียงภายในชุมชนโดยบางคนโต้แย้งว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ ทำให้แก่นแท้ของแฟรนไชส์จืดจางลงไป เรื่องนี้เราพูดกันหลายรอบแล้วเนาะเรื่องการเปลี่ยนแปลงที่สูญเสียตัวตนหรือว่า ทำให้จุดเด่นที่มันควรจะเป็นของเกมมันสูญเสียไปนะ และแน่นอนว่าถ้าคนใหม่อาจจะยังไม่รู้สึกอะไรมากใช่ไหมแต่ว่าแฟนแฟนเดิมของ Dragon Age ก็พูดเหมือนกันนะครับในเรื่องนี้ กลับมาที่การอีเมลการลาออกของคุณบูเช่เนี่ย Director Dragon Age The Veilguard เนี่ยแสดงให้เห็นถึงการลาออกโดยสมัครใจแต่แหล่งข่าววงในเว้ยบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป็นไปได้หรือไม่ว่า BioWare เนี่ยบริษัทแม่บังคับให้เธอลาออกโดยการรักษาเสถียรภาพของสตูดิโอนี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับที่พบเห็นการลาออกจากบุคคลที่มีชื่อเสียงแล้วก็ทำงานอย่างยาวนานของ BioWare หลังจากการเปิดตัวเกมที่น่าผิดหวังนะครับคุณเซเวีย เฟคิเตคุตี้ นักเขียนอาวุโสก็ลาออกไปเช่นกันนะครับเมื่อไม่นานมานี้โดยเพิ่มความไม่แน่นอนให้ทิศทางของ BioWare เข้าไปอีกนะครับแล้วก็อาจจะสงสัยว่าคุณซิเวียเนี่ยเขาเป็นใครใช่ไหมเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังคุณซิเวียเป็นอีกคนหนึ่งที่ สตูดิโอจะต้องสูญเสียไปนะเป็นอีกคนหนึ่งที่ทำงานด้านการเขียนเนื้อเรื่องเป็นส่วนใหญ่นะครับให้กับ BioWare นะครับซึ่งผลงานของเขานะเพื่อนๆนะก็จะมี Mass Effect Series ภาค 3คุณซีเวียเนี่ยมีส่วนร่วมในการพัฒนาเนื้อเรื่องโดยเฉพาะการเขียนบทสนทนาพัฒนาเนื้อเรื่องตัวละครบางตัวซึ่งเป็นจุดเด่นของซีรีส์ Mass Effect 3 นี่นะแล้วก็ Dragon Age Series ภาค Inquisition นะครับเธอมีส่วนร่วมในการเขียนเนื้อเรื่องและพัฒนาตัวละครในเกมนะครับแล้วก็ได้รับรางวัลหลายรางวัลรวมถึงรางวัลเกมแห่งปีด้วยอ่ะในคือหมายถึงว่าตัวเกมนะ ต่อมาก็เป็น Dragon Age Veilguard เขาก็เป็นอีกคนหนึ่งที่มีส่วนในการพัฒนาเนื้อเรื่องพัฒนาตัวละครของเกมแม้ว่าจะได้รับบทวิจารณ์แบบผสมผสานคือจริงๆก็คนด่าเยอะแหละเพราะว่าเขาเป็นคนร้อยเรียงเรื่องก็ใครที่รู้สึกไม่ชอบเส้นเรื่องของ Veilguard แล้วก็รู้สึกว่าทำไมมันถึงยัดเยียดอะไรมากเนี่ยแหละก็คือเป็นคุณซิเวียเนี่ยแหละ <laughs> ก็เป็นผลงานของเขานะก็นั่นแหละก็สังเวยไปอีกคนหนึ่งที่ต้องออกไปนะครับแล้วก็มีเคสตัวอย่างเคสหนึ่งไว้เพื่อนๆซึ่งก็เกิดขึ้นน่าจะประมาณต้นเดือนนะ มันมีค่ายเกมหนึ่งชื่อว่า CI Games นะครับเขาได้ทำการสำรวจเกี่ยวกับการระบุ เพศของตัวละครในเกมนะครับนั่นก็คือเกม Lord of the Fallen นั่นเองซึ่งถ้าใครติดตามข่าวเกมน่าจะเห็นกันมาพอสมควรนะคือเขาเนี่ยค่ายเกมค่ายเนี้ยเขาให้เหมือนผู้เล่นโหวตเว้ยว่าเวลามึง create ตัวละครเนี่ย คุณจะให้เลือกตัวละครเป็น type A หรือ type B หรือว่าให้เลือกเป็น male กับ female ไปเลย ถ้าใครนึกภาพไม่ยังไม่เห็นภาพคืออย่างนี้เวลาเลือกตัวละครเนี่ย เราเลือกผู้หญิงก็จะเป็นรูปทรงผู้หญิงแล้วคุณก็ไปจัดแต่งหน้าตาผิวพรรณผม หุ่นทรวดทรงอะไรเอาถูกปะถ้าคุณอยากเล่นตัวผู้ชายคุณก็เลือก male มันก็จะเป็นรูปทรงผู้ชายถูกไหม ทีนี้ถ้า เกมที่มันมีอัตลักษณ์อื่นเสริมเข้าไปก็ค่อยปรับข้างในต่อหรือว่าเข้าเกมไปก็ค่อยไปหลากหลายเป็นเกย์ไปอะไรก็เรื่องของมึงถูกปะแต่หลักๆตอนสร้างตัวก็จะให้เลือกแบบนี้เพราะว่ามันคือ physical ของร่างกายให้เลือกโมเดลว่าคุณจะเป็นโมเดลผู้หญิงหรือโมเดลผู้ชายอะไรแบบนี้แต่ทีนี้เนี่ยปัจจุบันในเกมหลายเกมเขาชอบหลบเว้ยเขาชอบหลบไม่ให้ใช้เพศหญิงเพศชายเป็น choice แล้วก็ให้ใช้เป็น type A type B เราจะเจอเยอะถ้าผมจำไม่ผิดเหมือน Capcom ก็เริ่มทำแล้ว แล้วก็ ถ้าจำไม่ผิดนะเหมือนอย่าง Monster Hunter ก็เป็นนะ แต่ผมจะไม่แน่ใจว่าภาคไหนนะ แล้วก็มีอีกหลายเกมที่ตอนสร้างตัว ซึ่งผมจริงๆก็ไม่ได้ซีเรียสหรอก แต่ว่าตรงนี้แหละมันเป็นจุดที่เขามาถามแฟนๆว่าจริงๆแล้วจะหลบทำไม เขาอยากจะให้แบบก็ระบุไปเลยว่านี่คือโมเดลผู้หญิง นี่คือโมเดลผู้ชาย แต่การที่หลังเกมช่วงหลังๆที่เขาหลบให้มันเป็น Type A Type B เพราะว่ากลัวดราม่า มันเคยมีเกมที่ให้ระบุเป็นโมเดลตัวผู้หญิงนะ โมเดลตัวผู้ชายก็เลือก male นะ มันก็มีปัญหาก็บอกว่ามันมีเรื่องของการที่ มีคนบางกลุ่มแล้วกันก็ไม่พอใจรู้สึกว่าทำไมต้องระบุอ่ะสุดท้ายเกมหลังๆก็เลยช่วงเนี่ยช่วงที่นโยบายนี้มันมาแรงๆเขาก็เปลี่ยนเป็น Type A Type B เพื่อบอก Type A ก็คือคุณก็จะไม่รู้ถูกไหมว่า Type A Type B มันคือเพศอะไรวะแต่ว่าเวลาเลือก Type A ปึ้งคุณก็จะเห็นในจอแหละว่าอ๋อมันคือโมเดลตัวผู้หญิงนะพอเลือก Type B ก็เป็นโมเดลตัวผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง CI Games เนี่ยคนที่สร้าง Lord of the Fallen เนี่ยเขาก็ออกมาถามแฟนๆว่าจริงๆคุณอยากได้แบบไหนกันแน่ปรากฏว่า เหมือนจะประมาณ 5,000 หรือ 50,000 โหวตเนี่ยแหละก็เลือกให้เอาแบบบอกไปเลยว่าโมเดล female หรือโมเดล male ไปเลยคือมึงไม่ต้อง Type A Type B ให้งงอ่ะแล้วก็มันไม่มีความจำเป็นต้องหลบอะไรเงี้ยก็บอกไปเลยว่านี่คือโมเดลตัวผู้หญิงนะนี่คือโมเดลตัวผู้ชายนะจริงๆอ่ะผมว่าไม่ได้มีปัญหาหรอกว่ามันจะต้องเป็นแบบ เลือก Type A Type B ทำไมหรือจะต้องเป็น male female อะไรแต่คำถามคือประโยชน์ของการที่หลบไปใช้ Type A Type B คืออะไรยังอันนี้ผมยังนึกไม่ออกนอกจากเรื่องเดียวเลยคือนั่นแหละเอาใจคนที่พยายามจะสนับสนุนนโยบายทางความหลากหลายอะไรพวกนี้นะครับเพราะอะไรรู้ไหม จริงๆแล้ว physical ร่างกายของมนุษย์ ในตอนเกิดไม่ว่าสุดท้ายโตมา หรือคุณจะเปลี่ยนใจหรือว่าคุณจะชอบรสนิยมแบบไหนหรือว่าสุดท้ายเลือกจะเป็นเพศทางเลือกหรือเพศอะไรใดๆก็ตามบนโลกใบนี้เนี่ย มันก็วันที่เกิดมามันก็ต้องมีแค่ male หรือ female อยู่แล้ว ซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องปกติแล้วก็ถามว่าในเกมคุณเลือกเพศไปบางเกมเพศไม่ได้มีผลอะไรกับเนื้อเรื่องเลยก็แค่โมเดลให้เห็นสวยๆเฉยๆแล้วก็ไม่ได้มีปฏิสัมพันธ์อะไรทางเพศด้วยแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรนอกจากคุณก็เห็นตัวละครที่คุณเลือกเดินไปเดินมาสู้กับ monster แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเกมที่มันมีปฏิสัมพันธ์มีอะไรที่มีเพศแล้วมีผลกับเนื้อเรื่องเนี่ยจริงๆก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรก็เลือกเสร็จใช่ไหม ความหลากหลายอื่นมันก็อยู่ในเนื้อเรื่องก็เป็น choice ในเกมอะไรไปก็ได้ไม่เห็นจำเป็นจะต้องมาให้เลือกตั้งแต่ไอ้ type A type B เลยเพราะว่าบางคนก็มองมาถึงขั้นที่แบบนั่นแหละก็คือเหมือนระบุชื่อเหมือนระบุ สรรพนาม pronoun อะว่า he ว่าเป็น she เป็น he หรือว่า they them อะไรแบบนี้มันจะเป็นลักษณะเดียวกันนะครับก็ประมาณนี้ทีนี้ก็มีหลายบริษัทที่เริ่มแบบเปลี่ยนมาใช้เป็นเหมือนเดิมแล้วที่ไม่ได้ปรับเป็นแบบ type A type B นะสุดท้ายนะครับทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ เรียกว่าอนาคตของ BioWare เนี่ยและเกม RPG ต่างๆของเขาก็ต้องบอกว่าอนาคตค่อนข้างมืดมนพอสมควรนะ ที่สำคัญมันคืออะไรรู้ปะภาคต่อใครที่เป็นแฟน Mass Effect เนี่ยตอนนี้ใจตุ้มๆต่อมๆเลยนะ เพราะว่ายังไม่รู้เลยว่า มันจะเป็นยังไงแต่ที่แน่ๆมีข่าวบอกว่าเกมมันจะช้าลง เพราะว่าสตูดิโอมันถูกปิดไปนะ คือจริงๆเขาประกาศว่าจะปิดอะแต่ผมคิดว่ามันปิดแน่นอนแหละแต่แค่จะประกาศเมื่อไหร่นะว่าข่าวมันออกมาแล้ว มันทำให้เพราะสตูดิโอนี้ก็จะเป็นสตูดิโอที่ทำ Mass Effect ดังนั้นอะไรที่ค้างคาอยู่เนี่ย ก็ต้องโฮไว้ก่อนแล้วก็รอปรับเปลี่ยนทีมงานอะ แล้วก็ต้องดูว่าสตูดิโอไหนหรือว่าจะมีการเปิดสตูดิโอใหม่แล้วโยกคนไปทำอะไรเงี้ยแล้ว Mass Effect ถึงจะ run ต่อไปได้นะ ใครที่รอ Mass Effect ภาคใหม่เนี่ย ก็ต้องอดใจรอต่อไป เพราะว่าตอนนี้สตูดิโอมีปัญหานะ ซึ่ง damage มันก็มาจาก Veilguard นี่แหละ แล้วก็ คิดว่าไม่มีการยกเลิกนะ เขาบอกว่า Mass Effect ก็น่าจะเป็นเรียกว่า วันที่ออกมาเนี่ย ถ้าเขาได้เรียนรู้ความผิดพลาดจาก Dragon Age The Veilguard อันล่าสุดเนี่ย เชื่อว่า Mass Effect จะต้องปรับเปลี่ยนหลายอย่างนะครับ ที่จะไม่ให้ทำผิดซ้ำรอย ดังนั้น Mass Effect ที่กำลังจะออกมานะ แม่งไม่ต่างจาก Assassin's Creed Shadow เลย คือเรียกว่าความหวังสุดท้ายของ BioWare จริง ๆ แล้วอะว่ามันจะรอดไหม อยู่ที่เขาและอยู่ที่ผู้พัฒนาแล้วนะว่าจะเลือกออกมายังไง เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันยังไม่ได้เปิดเผยอะไรมากว่ามันจะมี agenda อะไรประหลาดแบบนี้อีกไหม มันจะถูกใจแฟน ๆ หรือเปล่า อันนี้อยู่ที่การตัดสินใจของ BioWare แล้วนะ ว่าจะเลือกเส้นทางไหนในการ ขาย Mass Effect ภาคใหม่ แล้วก็เชื่อว่าแฟน ๆ ทุกคนก็รอคอยอ่ะ ผมก็เป็นคนหนึ่งในนั้นเหมือนกันที่รอดูเหมือนกัน Mass Effect มันจะออกมาเป็นยังไงนะ ความหวังสุดท้ายของ BioWare จบสุดท้ายฝากไว้นะครับ ดังคำที่คุณ Smash JT ได้พูดเอาไว้ อย่าเข้าใจผิดนะ นี่คือจุดเริ่มต้นและจุดจบของหนึ่งสตูดิโอที่ยิ่งใหญ่ ที่มีประวัติศาสตร์เกมยาวนานที่สุด ขอบคุณความหลากหลาย ความเสมอภาค และการมีส่วนร่วม สำหรับข่าว BioWare และอนาคตของพวกเขารวมถึงการลาออกของ Director ที่ทำงานให้กับ Dragon Age The Veilguard ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะ สุดท้ายนี้ขอให้เพื่อนทุกคนดูหนังฟังเพลงดูซีรีส์อย่างมีความสุขนะครับ แล้วก็อย่าลืมแบ่งเวลาให้คนที่คุณรักด้วย แล้วก็รักษาสุขภาพมากๆนะครับสำหรับวันนี้ผมตอง TALK Control ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสนับสนุนง่ายๆโดยการกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้านล่างนี้นะครับ และกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกิ้งทางด้านบนนี้ด้วยนะ แล้วเราติดตามชมกันในคลิปถัดไปว่าจะเป็นอะไรต่อไปสำหรับวันนี้ผมไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สำหรับใครก็ตามที่กำลังลังเลว่าจะสมัครสมาชิก Membership ของช่องนี้ดีหรือเปล่า ผมต้องขอแจ้งให้ทราบเลยว่า การที่คุณสมัครสมาชิกนั้น นั่นแปลว่าคุณได้เป็นส่วนหนึ่งของฝ่ายต่อต้าน และจงจำไว้ว่าเรานั้นเป็นคนใจบาปหยาบช้า ไม่ค่อยสนใจเรื่องของ beauty standard เรานั้นหลงไหลในความสวยแบบจอมปลอม เราจะทำการต่อต้านขุดและขยี้ทุกๆความ woke ที่มาทำลายทุกสิ่งทุกอย่างที่พวกเรารัก และเงินทุกบาททุกสตางค์ที่คุณสนับสนุนผมนั้นจะถูกนำไปทำเป็นคลิปวิดีโอในการถ่ายทอดเรื่องราวต่างๆ ที่มันกำลังบ่อนทำลาย อุตสาหกรรมบันเทิงที่เรารักนะครับทุกๆคน บ้านหลังนี้ยินดีต้อนรับสหายทุกคนที่กำลังจะกด Membership ในอนาคตนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อน ขอให้ทุกคนมีความสุขครับผม